ในรุ่นที่หนึ่งมีหกโอเคไหมคะรุ่นที่สองเป็นเท่าไหร่
สามสิบหก
สามสิบหก เท่ากับสองรุ่นรวมกันมีสี่สิบสองคน
สี่สิบสอง
โอเคไหมคะถ้าสี่สิบสองคนนี้ มียอดตัวเองอ่ะคนละ สองพัน คะแนนต่อเดือนก็คือเขาเป็น leader โอเคไหมคะเขาเป็นอะไรคะ
Leader
leader คือสี่สิบสองคนนี้ท่านใช้เวลาสร้างเขาอะปีหนึ่งก็ได้สมมติปีหนึ่งนะ แต่ทุกคนมีคนละเท่าไหร่
สองพัน
สองพันคะแนนโอเคนะเจ้าตัวของเขาเองเขาได้ สองหมื่น นะ เจ้าตัวเองอ่ะ เขาได้เกือบ สองหมื่น นะโอเคไหมคะ คนนี้อาจจะได้ สี่ห้าหมื่น คนนี้ได้ สองหมื่น นะเพราะเขาเป็นดาวใช่ไหมเป็น up กับ
อือฮึ ใช่
down ใช่ไหมแต่สิ่งที่เราจะได้คือ สี่สิบสองคนที่เรามี ถ้ามียอดคนละ สองพัน เอาไปคูณ สองพัน ค่ะ สองพัน คะแนนค่ะ สองพัน คะแนนนะคะ ได้มาเท่าไหร่ก็ตามเราไม่รู้อะ แต่เราเอาไอ้ยอดทั้งหมดที่คูณเนี่ยไปคูณกับ หกเปอร์เซ็นต์ เพราะบริษัทจ่ายค่าดูแลเรา หกเปอร์เซ็นต์ ของ leader ทันไหมคะ สองเปอร์เซ็นต์ ในชั้นที่หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ ในชั้นที่สอง และคือ หกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สองบวกสี่เป็น หกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ท่านจะมีรายได้ หกเปอร์เซ็นต์ จากยอดตรงนี้คิดเป็นเงินบาทอยู่ที่ สองแสน บาทต่อเดือน ปรบมือให้กับ leader แต่เป็น สองแสน บาทที่มี leader ในองค์กรทั้งหมด
สี่สิบคน
สี่สิบ คน ที่ได้เงินอย่างน้อยคนละสองหมื่นบาท
สองหมื่นบาท
และอาจจะมีใครบางคนลาออกมา full time และประสบความสำเร็จกับธุรกิจเราอีกมากมาย หยกพูดมาจนจบชั่วโมงเนี่ยมีอะไรที่หยกพูดถึงตัวเองบ้างไหมอะ
ไม่
หยกพูดแต่ว่าใครได้ downline downline แล้วก็
ดาวไลน์
downline หยกรับรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ สิ่งเดียวที่หยกคิดคือกูมาจากศูนย์ไม่มีตังค์แม้แต่บาทเดียวตอนมาทำ Unilever จะมีได้หลักแสนเมื่อไหร่บ้านจะมีเมื่อไหร่ไม่รู้เลยลำบากมากอยากได้แค่เงินมาเลี้ยงแม่พอเราได้ตังค์เจ็ดหมื่นแปดหมื่นแสนนึงอะเราคิดอย่างเดียวเลยค่ะเราไม่ได้โลภไม่ได้อยากรวยเราพูดจริงๆเราคิดแค่ว่าถ้าเราทำได้คนอื่นก็ต้อง
ทำได้
ทำได้ตั้งเป้าสร้างทีมแบบนี้ค่ะหนึ่งปีจากนั้นหยกตอนนี้หยกไม่มีรายได้หลักแสนนะรายได้หยกประมาณห้าหมื่นหกหมื่นบางเดือนก็สองหมื่นสามหมื่นแบบนี้ค่ะสามหมื่นเงี้ยสี่หมื่นขึ้นขึ้นลงลงพอเราตั้งเป้าช่วยคนมาเรื่อยๆช่วยคนมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้หยกมีหยกใช้เวลาหนึ่งปีนะจากยอดธุรกิจไม่กี่แสนนะคะขึ้นเป็นหนึ่งล้านห้าแสนบาทในเดือนนั้นมีรายได้ทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ปัจจุบันหยกมียอดธุรกิจต่อเดือนหนึ่งปัจจุบันนะคะจากเดือนละล้านห้าตอนนี้เป็นสิบห้าล้าน per month นะคะ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนประมาณ ห้าแสน บาทไม่รวม downline หยกที่รับรายได้ หกแสน ห้าแสน สามแสน สี่แสน และหลักหมื่นและลาออกมาทำ full time เต็มไปหมด ห้องข้างๆที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นอีกสายงานหนึ่งที่ training แล้ว break away คือขึ้นตำแหน่งหมดแล้วแต่เป็น downline หยกทั้งห้องมีอยู่ร้อยคนฝั่งนี้ ห้องนี้คือสายใหม่โอเคไหมคะ ที่กำลังดูแลประคบประหงมอยู่ เราไม่ได้บอกว่าเราเก่งค่ะ เราไม่ได้บอกเราดีค่ะ แต่เราบอกว่าถ้าเราทำธุรกิจบนความเห็นแก่ตัวก็คือเราเองได้แล้วคนอื่นไม่ได้ ท่านจะได้ downline ที่คิดแต่จะมาเอากับเรา แต่เมื่อไหร่ที่ท่านคิดว่าท่านทำธุรกิจนี้เพื่อที่จะให้ ท่านจะได้ downline แบบที่พร้อมที่จะให้กันกับเราในองค์กร นั้นอยากได้องค์กรแบบไหนคะถามตัวเองหน่อย
คิดจะให้
คิดไปให้ใจมันจะเบาคิดไปเอาใจมันจะหนัก
คิดไปเอาใจมันจะหนัก
สี่สิบสอง คนนี้แต้ลาออกมาทำ full time หนึ่งปี แต้คิดว่าแต้ทำได้ไหมคะ ทำได้ ดูแลคนหกคนที่เขาไปดูแลคนละหก แล้วมีสี่สิบสองคนในองค์กร แต่มันจะทำไม่ได้เพราะอะไรไหมคะ เราจะชอบท้อระหว่างการทำงาน เพราะเราเป็นลิงถือลูกท้อ เหมือนที่หยกบอกท่านนะคะ ทำไมคะ ชอบท้อเพราะ downline ชอบท้อเพราะคนที่เรารัก ชอบท้อเพราะคำปฏิเสธ แต่เขาก็พูดอยู่คำหนึ่งเสมอค่ะ ถ้าเราท้อเราเป็นได้แค่ถ่าน แต่ถ้าเราผ่านเราจะกลายเป็นเพชร และเราไม่ทำธุรกิจอยู่บนความเพ้อเจ้อ เราต้องอยู่บนความจริง มี leader เข้าองค์กรกี่คน มีผู้นำกี่คนในทีมตอนนี้ เรามาเรียนรู้เท่าไหร่ เราได้เราเท่าไหร่ เราต้องการเท่าไหร่ เราปรึกษา upline ก็คือโค้ชของเรา แค่นั้นเอง หยกเห็นทุกคนในห้องนี้หยกเชื่อมั่นว่าทุกคนในห้องนี้ได้สองแสนต่อเดือนและไปญี่ปุ่นแน่นอน แต่ถามตัวเองก่อนค่ะว่า ตัวเองเห็นตัวเองไหม
เห็น
ใครเห็นตัวเองบ้างคะ ตอนหยกนั่งฟังบรรยายท้ายห้องจะมีความคิดหนึ่งก็คือ มันเป็นเราอ่ะ มันเป็นเรา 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 มันคือเรา มันคือเรา มายูนิเวอร์วันแรกใส่เกงขาสั้นใส่เสื้อกล้าม upline บอกแต่งตัวสุภาพหน่อยค่ะน้องหยก แต่กูเป็นคนมีสไตล์ เคยไหมคะ มีสไตล์ของตัวเอง อย่ามายุ่ง upline บอกอะไรเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ upline บอกฟังซีดี ไม่ฟัง upline บอกให้เรียน ไม่เรียน หนึ่งปีเหนื่อยมาก กว่าจะได้เงินสามหมื่น หลังจากนั้นมามอบตัวทำตามวิธีการทำงาน รับรายได้แป๊บเดียวแตะหลักแสน แล้วธุรกิจขายตรงแปลกอย่างหนึ่งค่ะ ยิ่งทีมงานเยอะยิ่งเหนื่อยน้อยลง เพราะอะไรไหมคะ เพราะไม่ต้องไปดูแลเขา เขาดูแล
ตัวเอง
ตัวเอง โอเคไหมคะ แล้ววันนี้เนี่ยหยกเชื่อว่าทุกคนทำได้ แต่ตัวเองก็ต้องเชื่อมั่นใน
ตัวเอง
ตัวเราเอง มีคำพูดหนึ่งเขาบอกว่า อย่าให้ใครมาเชื่อมั่นเรามากกว่าเราเชื่อมั่นในตัวเราเอง
เอง
โอเคไหมคะ อย่าให้ใครมาเชื่อมั่นในตัวเรามากกว่าที่เราเชื่อมั่น